สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับใอการพ์พอจันภายวันนี้จะมาดเกมไฟ n น l f ์เฟดดี้นะครับผมนะซึ่งมันเป็นเกยมยุคเก่าแล้วนะครับผมนะเก่าตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็ไม่รู้เพิ่งเอามาดคือก็เป็นเกมของคุณสกอตนะครับผมนะซึ่งพอได้รู้ข่าวว่าสกอตเนี่ยเขาจะไม่ทําซีรีส์เฟดดี้ต่อแล้วมันน่าเศร้าใจนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเลยละกันอ่าถ้าเล่นผ่านได้นะย้ําว่าถ้าเล่นผ่านได้ถ้าไม่ผ่านผมก็ปล่อยไปตามนั้นแหละครับผมนะมา New Game อ,าอ้ากเสกิปช่างมันเถอะเหมือนเดิมครับผมแปลงกฤิดไม่ออกแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่มันมีไอ้ขาวๆมาตรงนี้ คือไม่รู้ว่าแกยังไงเสียงไฟก็ดังมากเรามาทำวิสเตอร์กันดีกว่าอืมไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีแล้วแหละที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วบา,างใยนี่ย้ายใจมาอยู่กันไม่ดีมาก เออเซดดี้ยังไม่มานี่ไว้นี่ไว้กลางองกดจมูกค่นอนข้างจะเซ็งนะผมโกงไม่ได้เพราะมันคือในมือถือใช่ใช่ถ้าโกงได้มันจะดีมากๆเลยเอ๊แต่การโกรงมันก็ไม่ดีเหมือนกันมันไม่ได้ใช้ฝีมือให้แนะ่ถ้าโกงอะ่ะ 8ปสิบเปอร์เซ็แล้วตีหนึ่งยงิงใช้พลังงานเยอะมากเลยนั่นนี่ยคือผมก็พอจะรู้วิธีเล่นคร่าวๆอยู่นะครับผมนะแคใช่แหละนี่คืออิเตรกนี่ไงอา่ามันหันมามองหน้าเราซึ่งเป็นอิเตอร์ที่หาได้ง่ายดีนะใช่หาได้ง่ายมากอะไรดูพวกเฟดดี้ต่อ กดจมูกกดจมูกโอเคกดสาใจแล้วมันก็ยังไม่ขยับยเคยื่ือนนะเออคืนแรกนะ่กาจะอีซี่สบายสบาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเฮ้ยเดี๋ยวคืนแรกจะตายเลยเหรอเฮ้ย hey, พลังงานถามจริงคือยังไม่มีตัวไหนออกมาเลยโอ้โห oh พลังงานแล้วหกสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วื <c oughs> เดี๋ยวนะไอที่หายไปสองตัวเลยเลยเย็นที so ่เ่า วันนี้หายไปไหนอะ uh, เห็นแต่ชิคกา่กาโอเควันนี้อยู่นี่ชิคกะาอยู่นี่เฮ้ยตีสามอยู่เลยพลังงานเหลือ55เปอร์เซ็นแล้วบ้าพออะไรใช่54แล้วก็ววปิดไฟตรงกลางโดนนี้ได้ไหมไมันจะได้ไม่ต้องเติมพลังงานแล้วก็ปิดประตูทั้งคืน วิมีคนหายอ่าซีสี่ซีสี่กับพลังงานห้าสิบเปอร์เซ็นจะพอเปล่าโนา้พี่กระต่ายพี่กระต่ายหายแย่เลยอ่าพี่กระต่ายอยู่นูน่นเห็นแล้วเห็นล่างๆเฮ้ยสีสี่สามเปอร์เ็นแล้วนะเฮ้ย ใจเย็นผีชายใจเย็นคืนแรกเองผีชายอา่าพี่กายังอยู่ปกติวันนี้ใกล้คืบคานเข้ามาตีห้าแล้วทุกคนสามสิบปดเปอร์เซ็นพี่กะตายพี่กะตายอยู่ด้านหลังแล้วพี่กะตายจะโผล่ไหมพี่กะต่ายอา้าพี่เป็ดหาย เป็ดหรือไก่วะน่าจะเป็ดแหละเอ้ยแต่มันดูคล้ายๆไก่อยู่นะเสียงเสียงคนเดินเดี๋ยวโอ้ตกใจนึกว่ามามันก็ยังอยู่ตามปกติของมันนะเยี่ยมหกโมงแล้ว อีซี่คืนแรกง่ายง่ายคืนแรกง่ายง่ายป้าคืนสองต่ออ่าคืนสองติดจมูกบิดจมูกโอเค คือไม่รู้ว่าเอาไอ้หน้านี้มาทำไมไอ้หน้านี้นไอ้หน้าเนี้ยเอาแปดแฮนด์เฟสดีนะจำวิธีปิดไม่ได้ช่นะางมันโอ้แม่จเจ้าเราใช้วิธีง่ายๆดีไหมเ,เราก็ดูแค่ฟ็อกซี่นั่นแหละ ถ้าที่จำได้ฟ็อกซีน่าจะมาคืนสองเลยนะเนี่ยมันเปิดมากแล้วพิษกายยังอยู่เราดูประตูแค่ด้านนี้ก็ได้ื เหมือนจะไม่อยู่แล้วสินะเหมือนจะไปแล yeah. ้วพ pues mm ี <h <h ่เป็ดพี่เป็ดอยู่ห้องครัวเสียงที่คุนเคยจำเสียงที่คุณเคยได้อยู่พี่เป็ดออกจากห้องครัวแล้วพี่เป็ดหายพี่เป็ดหายต้องดูพี่เป็ดพี่เป็ดใช่พี่เป็ดหายไปจากห้องครัวแล้วต้องมานั่งกังวลพี่เป็ดอีกแล้ว ไม่มันมัน,ม,นมันไม่ใช่เป็ดมันคือไก่ดูยังไงก็ไก่อะเสียงคนดึงตึ้งตึงเสียงคนดึงตึ้งตึง,ตง,ตงอีกแล้วสิบเจ็ดเปอร์เซ็นหกสิบหกแล้วตับทีสองมาบอยค่ะแบตบลดเร็วไปไหนฟ้า เคชิกล okay, อยู่ห้องครัวโอเคปลอดภัยโอเคมันออกมาจากห้องครัวแล้วเราก็จะมาเช็คต่อไม่ได้ยินเสียงดังอะไรก็ต้องเช็คชิเกอรเพราะว่ามันไม่น่าจะกลับไปที่เดิมโอ้โหฟ็อกซี่เตรียมวิ่งฟ็อกซี่เตรียมวิ่งมาแล้วว่าแล้วว่าต้องมาคืนนี้ ยังไม่มาใช่ไหมเสียงหุ่นยนต์เดินอีกเลยยังไม่มาดีสามเฮ้ยห้าสิบสองเปอร์เซ็นห้าสิบเอ็ดแล้วดีสี่แล้วดีสี่แล้วยังไม่มีคนมาอีกเหรอดีสี่แล้วดีสี่แล,แล้วนะดีสี่แล้ว ที่สี่แล้วยังโอเคมันมาแล้วพ็อกซี่มาไหมไม่มาชิค้าอยู่ห้องครัวกลับไปแล้วโอเคเปิดได้ชิค้าไม่อยู่ห้องครัวแล้วโอเคมันก็ยังอยู่ห้องครัว เฮ้ยหาพิซซ่ากินเหรออี้อสามสิบห้าเปอร์เซ็นกับตีห้าได้อยู่นี่นาฝีมือใช้ได้เสียงหุ่นยนต์เดินตึง้งตึ้งมาอีกแลยไหนฟ็อกซี่ยังไม่ออกฟ็อกซี่ออกหกโมงเช้าไหมไม่จะออกไหมเนี่ย มันพุ่งทยานมันรอพุ่งทยานมาไหนยังไม่พุ่งพี่พี่นี่หายพี่นี่อ่าพี่นี่หายหกโมงเช้าพอดีโออีซี่มาคืนสามฮจะอีซี่หรือเปล่าเนาะ พลังงานลดไวเหลือเกินรอติง่งรอรอตีหนึ่งไหมเราค่อยไปเปิดเปิดกล้องดีไหมไม่น่ดีชิก้ามาเอ่อจำได้คืนสามชิก้ามาคนเดียวใช่ไหมชิก้าชิก้ากับบ็อกซี่วันนี้น่าจะอยู่แค่ห้องนี้นี่ห้องห้องกินข้าว ไม่ใช่สิมันคือห้องห้องห้องกินพิซซ่าเออนั่นเลยเออห้องปาร์ตี้เฮ้ยชิก้ามาชิก้ามาห้องครัวแล้วเร็วไปเปล่าพี่บ่าพี่บ่าเร็วไปนะพี่บ่าวาว,ว,นะาว,วันนี้ยังไม่มาตีหนึ่งเลยแปดสิบสามเปอร์เซ็น กินแบตอยู่นะกินแบตอยู่นะยังไม่มาจริงๆนะเราน่าจะดูสามกล้องได้แหละเอ่อหนึ่งซีสองวีกับสี่บีเอ่อ, C, B, อ,อมันน่าจะดูได้สบายๆใช่เพราะว่าเวลาที่มันมามันต้องมาด้านหลังก่อนแล้วก็ค่อยมาผูน ใช่ใช่น่าจ,จะใช่แหละอย่าดูกล้องบ่อยเปองไฟเปิงมากบางทีอาจจะขาดบางทีอาจจะผ่านห้าคืนไปเลยก็ได้แบบชิวๆชิวๆช,ช,ชิวหรือเปล่าเนาะีกเดี๋ยว โอ้ตกใจนึกว่ามันหายโอเคพี่พี่นี่ก็ยังไม่มาพี่นี่พี่นี่เออแต่พี่ก้าโอเคมันกลับไปแล้วแล้วก็ยังไม่ต้องดูกล่องถ้ามันกลับไปแล้วเราก็ยังไม่ต้องดูกล่องหรือว่าควรดูเพราะว่าแบตมันเหลือห้าสิบเจ็ดเปอรเซ็นแล้วยังไงพี่ก้ากลับมาแล้วพี่ก้า อมไม่ออกเหรอหรึกว่าจะออกคืนนี้สิพี่นี่ยังอยู่ที่เดิมพี่นี่กับพี่ดีพี่ดีนี่น่าจะมาคืนสี่คืนห้าห้สิบเปอร์เซ็นแล้วทุกคนตีสามเองพวม,ม่เจ้าจะผ่านไหมเนาะคืนนี้ ่านหรือไม่เฮ้ยอย่าบอกนะเฟดี้ออกลงนั่นไงโอ้โ oh หออกลงกันทุกคนเลยแจ้สี่สี่แล้วพี่พี่บ่าวใจเย็นพี่บ่าวอา่าเราต้องมาดูเฟดี้ใช่ไหมเพื่อให้มันมาช้าพี่บ่าวใจเย็นพี่บ่าวพี่บ่าวใจเย็นๆก่อนนะพี่บ่าวอา่าตีสี่พลังงานสี่สิบเปอร์เซ็น เอ,อสถานการณ์เริ่มแย่แล้วฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ใกล้มาแล้วปิดซี่คือมันค่อนข้างจะหานยากหน่อยนะเพราะว่ามันนี่มันติดตรงสีขาวเีด้แหละเพราะว่าโทรศัพท์มันมันค่อนข้างจะอ่อนนิดนึง ชิก้าไม่มาแล้วแหละคืนนี้อยู่แต่ห้องครัวทํางานอยู่แต่ห้องครัวโอเคแต่บอนนี่มาพี่นี่มาทําไมพี่นี่ถึงมาล่ะอ่าแล้วปิดไว้ก่อนเลยแน่นอนซุซี่มาไหมพี่ซี่พี่ซี่ตีห้าแล้วพี่ซี่ยังไม่มาเหรอ พี่ซี่ยังไม่มาแต่พี่ก้ากลับไปนี่ไงผ่านแล้วเย้น <Yeah. S 1> yeah. ี่คืนที่สี่คันแบบชิวๆช,ชิวเคียดตีหนึ่งค่อยเริ่มดีที่สุดตีหนึ่งค่อยเริ่มดีที่สุดไม่งั้น ดูดิแป๊บเดียวเฮ้ยเพิ่งเที่ยงคืนเองโอ้รถไปสี่เปอร์เซ็นแล้วเฮ้ยเร็วเกินพี่นี่หายโอ้โหพี่นี่หายพี่ซี่ <high. S 2> จะมาเลยโอ้โหโชคดีดูกล้อง oh, บ้าแน่พี่ซีบอกยังไม่แดวออกเลยต้องออกลงบ้างแล้ว อื่นเขาไปกันหมดแล้วไม่ไม่พี่ดีพี่ดียังไม่มาพี่ดียังไม่มาพี่ซีใจเย็เนๆก่อนพี่ซีเราจะมาดูข้างนี้ทำไมเนี่ยโอเคคือพี่กล้ากับพี่ดียังไม่ออกเราไม่จำเป็นต้องดูทางนั้นไหนนี้เมื <c> ่อ <oughs> กี้เสียงเกิดอะไรขึ้น <c oughs> เอมยังไม่เห็นพี่นีอ่พี่นี่หายไปไหนอ่ะพี่นี่โอพี่กาหายแล้วพี่ก้าเออมาไหมยังไม่มาหลากัหลกๆเลยคือต้องดูพี่ซีกับพี่ดีใช่ไหมพี่ดีจอ้องกล้อง จ้องทำไมอย่างมีเรื่องเหรอโอเคดูเหมือนมันอยากจะมีเรื่องให้ตายหกสิบแปดปร์เซ็นแล้วหกสิบเจ็ดแล้วบ้าบอนายชัยยังอยู่ฟอกซี่ยังไม่มาจ้องเฟด,ดี้บ้านายชัยเอ้ยอยู่ห้องครัวไปก่อน ไปได้แล้วไปได้แล้วเฮ้ยไปได้แล้วอยู่ทำไมนานเออดีมากห้าสิบสองเปอร์เซ็นกับปีสามบ้านายชายเฟดีจ้องกล้องอยู่นั่นแหลยจ้องทำไมนักหนามองหน้าหาเรื่อง เอ้เราไม่ควรพูดสิโอ้โหพลังงานดูดไปเรื่อยเลิกดูดพลังงานได้แล้วหรือว่าผมบริหารพลังงานไม่ดีเฟดดี้ยังไม่ออกลงเสียงคนดึงตึงต้งอีกแล้ว มาไหมไม่มาพี่ซี่ไม่ยอมมาพี่ซี่พี่ดีก็ยังไม่ออกพี่ดีอะไม่จำเป็นต้องออกดีแล้วพี่ดีไม่ต้องออกหรอกผมรับมือพี่ดีไม่เป็นมันก็จะกดากยากหน่อยนั่นคือปัญหา เค okay, พี่ดียังไม่ออกลงตีสี่แล้วทุกคนตีสี่กับยี่สิบแปดเปอร์เซ็นหรือว่าพี่ดีเขารู้ว่าพลังงานเราจะไม่พอเขาเลยไม่ยอมออกมาตีห้าแล้วทุกคนตีห้าแล้วตีห้าแล้วฟ็อกซี่มาแล้วแล้วก็เปลี่ยนตึมตึมตึมโอ้โหไม่น่าเปิดเลย เสียงยีงอ่อย่างอีกนี่พี่ดีหายแล้วพี่ดีเฮ้ยพี่ดีหายมาไหนใครไปได้แล้วเออนั่นแหละดีมากแล้วพี่ดีหายไปไหนไงเฮ้ยห้าเปอร์เซ็นต์โอโหผ่านอีกแล้ว เย่เย่ห้าึ้นห้าคืนที่ห้าแล้วท่านผู้ชมแน่นอนปึบป๊บปั๊บปึบ๊บปั๊บดีเขายังโทรมาเหยอะหลังจากเกิดเสียงบ้าบ้านั่น พี่ดีออกลงแล้วอา้าวพี่ดีหายอา้าวสวยแล้วไงครับพี่ดีหายเราเจอยิสเตอร์เยกันอีกแล้วครับผมนะพี่ดีหายอา้าวพี่ดีเอา้าผมจะหาพี่ดีเจอได้จากที่ไหนฮะพี่ดีไม่อยู่ เราเลยงก็ต้องประหยัดพลังงานด้วยแหละมันมีเสียงคนเดินตึงต้งๆอีกแล้วคือผมหาพี่ดีไม่เจอเอา้าพี่ดีหายพี่ดีได้เปิดอย่าทำผมกลัวเสียงอะไร น่นี้สิบสามเปอร์เซ็นนี่ไงทุกคนพลังงานจะหมดแล้วโอ้โหเพิ่งตีสองเอง ใจเย็นพี่พี่แต่ผมหาพี่ดีไม่เจออ่ะพี่ดีหายแล้วผมต้องรับมือพี่ดียังไงพี่ก้ามาพี่ก้าจะได้ออกลงเลย ปิดไว้ก่อนเลยไม่มาใช่ไหมไม่มาแต่มันใส่หัวบ้านายชัยมายังยังไม่มาอยู่เหรอเอ้าพี่ก้านหลอกให้ผมตกใจแล้วแล้วพี่ดีอยู่ไหนอ่ะโอ้พี่ดีไม่มาแต่พี่นี่มา ้ีโอ้โหมาสองด้านดนี่น่แหละไปแล้วดีมากทุกคนตีสแล้วเว no, อร์พีซฟ็อกซี่ฟ็อกซี่เหมือนจะไม่ออกแล้วเขาอยากอู้ง,งานเราพี่ดีหายไปไหนอะ่ะผมไม่เจอพี่ดีแต่ผมเจอพี่นี่เจอพี่นี่บ่อยมาก ่าแจงนี้ปิดไว้ก่อนเลยดีกว่าทุกคนพี่นี่ไม่ยอมไปทุกคนทุกคนตัวแล้วสิบเปอร์เซ็นตแล้วไม่ดีแล้วดีห้าแล้วพี่ดีมาแล้วฮนะ กล้องเบอร์กล้องเบอร์เบอร์ตีห้าแล้ว please โอ้โหเรีบเยบร้อยตีห้าแล้วหกงเช้าหกวงเช้าเซ่หกโงเช้าหกโงเช้าหกวมงเชา้าหเช้าหกงเช้าหกวมหมงหโมง หกโมงไม่โหเกอรอเออเย่ oh, yeah! ทำไมมันไม่ยอมหกโมองอ่ะโอ้ oh, จะผ่านคืนที่ห้าอยู่แล้ว,ลวอ,อ่เกมโอเวอร์เอศร้าใจคือคือนแร,แรกง่ายคืนห้าคือ,นคอลนไปหมดเลยอ่ะ ผมขอไปตั้งสตรีใหม่ก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์ให้ผมได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาเล่นใหม่นะครับผมนะเพราะว่านี่ผมว่าผมอัดนานแล้วนะก็ลาก่อนครับสวัสดีบ๊ายบาย